ดอกไม้นำเข้าจากจีนนานาชนิดวางขายตลอดแนวถนนจักรเพชรทั้งการจัดช่อขายปลีกแล้วก็ขายส่งมีลูกค้าให้ความสนใจต่อเนื่องนะคะส่วนดอกไม้ไทยก็มีขายเช่นเดียวกันทีมข่าวไปคุยกับพ่อค้าคนนี้บอกนะคะว่าที่ร้านเนี่ยขายเฉพาะดอกไม้ไทยแต่ว่าปีนี้ไม่คึกคักแม้ว่าจะใกล้วันแห่งความรักแล้วก็ตามส่วนหนึ่งเชื่อว่าสาเหตุมาจากดอกไม้จีนเข้ามามากขึ้นค่ะ
ก็เยอะอยู่ครับ มันเยอะกว่าทุกปีอ่ะ กุหลาบแล้วก็พวก ดอกยูคาดอก ยิปโซคัตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ คัตเซียอะไรอะลาย ความนิยมของคน นิยมมั่งแล้วก็การแบบชอบมั่งความความทนมั่ง
ส่วนแม่ค้าอีกร้านหนึ่งก็บอกนะคะว่าดอกไม้ไทยสวยแต่ด้วยขนาดของดอกที่เล็กกว่าดอกไม้นำเข้าจากจีนทำให้การใช้ดอกไม้ไทยแตกต่างไปจากเดิมค่ะจากเดิมที่นิยมมอบให้แก่กันก็เปลี่ยนนำไปไหว้หรือว่านำไปบูชาแทนค่ะ
แล้วส่วนมากเขาไปไหว้ไปอะไรก็มีแต่ดอกไม้อย่างเงี้ยจ้ะ จ้ะ จ้ะดอกไม้นะก็จะไปจัดช่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยต่างกัน
ไปคุยกับอีกร้านหนึ่งนะคะเจ้าของร้านดอกไม้ก็บอกนะคะว่าร้านขายดอกไม้ทั้งดอกไม้ไทยแล้วก็ดอกไม้จีนร้านก็มีทั้งสองรูปแบบให้เลือกนะคะก็ยอมรับนะคะว่าดอกไม้จีนเนี่ยทนกว่าจริงๆสวยงามแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าด้วยค่ะ
เออของจีนดีกว่าค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิที่เขาเอามามันดูแลมันปลูกเพื่อการส่งออก แต่บ้านเราปลูกเพื่อการใช้งานในประเทศเวลาขนส่งมา มันก็จะขนส่งด้วยรถที่ไม่ได้คุมอุณหภูมิ
ดอกไม้ที่นำเข้าจากจีนจะบรรจุเป็นกล่องมาอย่างดีเลยนะคะส่วนร้านที่ขายก็จะเป็นห้องกระจกติดแอร์เจ้าของธุรกิจก็มีทั้งชาวจีนแล้วก็มีทั้งชาวไทยที่นำเข้ามาราคากุหลาบจีนค่ะคุณผู้ชมสีขาวกำละยี่สิบดอกเขาขายสี่ร้อยห้าสิบบาทสีแดงห้าร้อยบาทส่วนกุหลาบไทยกำละห้าสิบดอกค่ะขายกำละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็สายพันธุ์ราคาต่างกันนะคะ
โอ้โหต่างกันอยู่พอสมควรนะครับส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือชาวบ้านที่บ้านบวกเตยครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ปลูกกุหลาบมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากคำสั่งซื้อลดลงไปกว่าครึ่งนะครับส่วนราคาก็ลดลงกว่าปีก่อนเท่าตัวเหมือนกันแต่ที่มันขึ้นคือต้นทุนครับเพิ่มสูงขึ้นก็ส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อว่าสาเหตุมาจากกุหลาบจีนเข้ามาตีตลาดแล้วก็ขายราคาถูกกว่าครับ
ปีนี้คือไม่ค่อยมีคนมาซื้อเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ราคาปีนี้เราก็กะว่าไม่คุ้มกับต้นทุน ปุ๋ยก็แพงยาก็แพง
อืมทำไมเหรอฮะถึงถึงราคาถูก
ค่ะ อ๋อคิดว่ามัน มัน ดอกราคาถูกเพราะว่ามีแต่ของนอกเข้ามา
อืม
แล้วก็ของเรามันส่งออกไม่ได้
ครับ
เพราะว่าบ้านเราเขาก็มีร้านอยู่ที่ปากคลองเนาะเขาก็ไปเปิดร้านที่โน่นเขาบอกว่า ของนอกเยอะแล้วก็ราคาถูกกว่าของเรา
ถูกกว่าเราเยอะ เพราะของเขามันดอกดอกใหญ่กว่าของเราอย่างเงี้ย
เหรอ ดอกใหญ่กว่าของเรา
ใช่
แล้วก็ขายถูกกว่าของเรา
ขายถูกกว่าของเราอีก
โอ้อย่างนี้ส่งผลกระทบต่อเราไหมเนี่ย
กระทบต่อเราเราก็เลยขายไม่ได้แพงไง
ครับ แล้วต้นทุนการผลิตของเรานี่ต่อไร่นี่เท่าไหร่แม่ ค่าปุ๋ยค่าอะไรมั่ง
ค่าปุ๋ยค่ายาต่อไร่นี่ต้อง หลายแสน
อ๋อ
มีข้อมูลน่าสนใจจาก Global Trade Atlas นะครับระบุว่าการนำเข้าและส่งออกดอกไม้ไทยระหว่างมณฑลยูนนานแล้วก็ไทยเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยส่งออกกล้วยไม้เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสามเจ็ด เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแต่การส่งออกดอกไม้ชนิดอื่นติดลบนะครับส่วนดอกไม้ที่ส่งออกจากมณฑลยูนนานมาไทยทุกชนิดเพิ่มขึ้นครับลิลลี่เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบสองคาร์เนชั่นเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบหกกุหลาบเพิ่มขึ้นร้อยละสิบหกนะครับคือที่ มณฑลยูนนานเองเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นมีคนขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของการปลูกดอกไม้ของเอเชียเลยก็ว่าได้
ค่ะ อืม
ตลาดประมูลนี่น่าจะใหญ่อันดับสองของโลกเลยมั้งครับเพราะว่าถ้าใหญ่สุดนี่น่าจะอยู่เนเธอร์แลนด์นะครับมณฑลยูนนานปลูกดอกไม้กันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่ว่าจะเป็นกุหลาบแล้วก็จะมีลิลลี่
ค่ะ
มีดอกคาร์เนชั่นแล้วก็มีคาเมเลียนะครับปลูกแล้วก็มีการประมูลมีการส่งออกไปขายในต่างประเทศด้วยนะครับปลูกปริมาณมหาศาลทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันตอนนี้เหมือนรัฐบาลจีนจะเริ่มมองหาตลาดใหม่ๆแล้ว
อืม
ถ้าเกิดขายดอกไม้ในแบบเดิมๆประเทศอื่นเนี่ยเขาก็สามารถปลูกได้เหมือนกันพัฒนาสายพันธุ์ได้ตอนนี้ดูเหมือนแนวทางที่รัฐบาลจีนกำลังส่งเสริมคือการปลูกดอกไม้กินได้
ค่ะ อืม อา
ดอกไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนจานอาหารเพราะดอกไม้เหล่านั้นมูลค่ามันสูงมากไม่ได้ขายเป็นกำเป็นช่อ
ใช่ อืม
แต่ขายกันเป็นดอกดอกหนึ่งเนี่ยมันได้หลายตังค์แล้วนะครับก็เลยมีการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในส่วนนั้นแต่ในมุมหนึ่งไทยเองเราส่งกล้วยไม้ไปประมูลที่ตลาดที่ยูนนานเหมือนกันตั้งแต่ช่วงสิบปีก่อนไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ก็เพราะว่าจีนเองเขายังปลูกกล้วยไม้ไม่ได้จะปลูกได้เฉพาะในแถบทางตอนใต้แถวหนานหนิงเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงเท่านั้นดังนั้นถ้าเป็นกล้วยไม้หรือว่าดอกไม้เมืองร้อนเขายังจำเป็นต้องนำเข้าจากประเทศไทยถ้าจะต้องใช้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็สอดคล้องกับตัวเลขที่คุณเชอสารรายงานไปเมื่อสักครู่นะคะก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีการรายงานตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายนไทยส่งออกกล้วยไม้ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ที่สัดส่วนร้อยละ ยี่สิบแแปดจุดสามเจ็ด นะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ หลายๆคนบอกว่าเกษตรกรเขาก็คาดหวังช่วงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี่แหละ ที่จะทำให้ราคากุหลาบที่เขาลงทุนปลูกกันเนี่ยค่ะ สามารถมีรายได้แล้วก็ขายได้แพง อย่างเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่คุณผู้ชม
ครับ
การลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยเขาบอกว่าปลูก ห้าพัน ต้น ต้องใช้ทุนตั้งแต่เตรียมแปลง ค่าต้นพันธุ์ ค่าแรงงาน ค่าปุ๋ยยาฆ่าแมลง ควบคุมโรคนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลงเจาะแล้วก็กันดอกไม้บาน รวมๆแล้วน่ะครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่งแสน บาท
โอ้โฮ
โอ้โฮ
พอปลูกมาแบบนี้เนี่ยค่ะก็
ต้นทุน
ครับ
คาดหวังแล้วค่ะว่าจะขายได้มีรายได้แล้วก็มีกำไรนะคะ
ครับ
อืม